เล่ามากาชา ขอบคุณครับ
โอ้
ขอโอกาสคณะครูบาอาจารย์ทุกท่านสุขสวัสดีเพื่อนสาธมิกทุกรูปเจริญพรคุณลุงอาจารย์ที่เป็นฝ่ายฆราวาสทุกท่าน กับผมสามเณรอธิพัฒน์ดำรงใจวันนี้จะมา นำเสนอภาษาบาลีวรรณคำเสนอคำว่า เอสิกาสาวเงียอ่านตามผมนะครับเอสิกา สาวเงีย ผมครับ
หืม
ขอนิมนต์เรียนเชิญครูบาอาจารย์ท่านใดที่มีวาระเวรในวันนี้ หรืออาจารย์ท่านใดที่ต้องการพูดคุยพบปะก็ขอนิมนต์และเรียนเชิญครับ
อืม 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 ไปชื่อหาย ไปซื่อไปชื่อเอาแล้วท่านไปชื่อไปไหน เอาแล้วไปชื่อหาย
เอามือมาเนี่ย
อืม โอ้โห ไม่ได้โหด เตือนสติ อืม
นี่บ่ล่ะ เอา
เอา
ค่อยๆครับ
ค่อยๆค่อยๆเพื่อความดูครับเตือนสติ
ความเอ็นดู
ไปชื่อครับ อืม กำลังกำลังจะถ่ายปุ๊บพอดีเลขออกผมรีบลบเลย ตอนนั่งระวังหน่อย ตอนลุกตอนนั่งระวังด้วย
ขออนุญาตครูเวรแทรกสักเล็กน้อย สัก5 นาทีครับอาจารย์เวร เวรประจำวัน
50เลยก็ได้ครับ
50เลย
ครับผม
เอายืดตัวตรงครับเมื่อกี้ตรวจไป เรื่องป้ายชื่อ มันบ่งถึงวินัยในตัวเองนะครับ ว่าเรานั้นมีความ พร้อมขนาดไหนอยู่ข้างนอกเขาจะติดไว้ในชื่อใช่ไหมถ้าเป็นกรรมการก็จะมีบัตรประจำตัว นะครับเหมือนเราต้องถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนแบบนั้นนะครับ บางรูปก็ชะล่าใจนะครับว่าแต่ไม่ตรวจ นะ บางรูปว่าตีผมทำไมอยู่ในย่ามความผิดสำเร็จแล้วครับ ไม่ทันแล้ว นะ เอาให้ติดไว้ นะครับ อยากได้รู้ว่าองค์นี้ชื่ออะไร นะบางครั้งอาจารย์จำชื่อได้ไม่หมดนะนี่
อืม
เพราะว่าอาจารย์จำไม่ค่อยจำชื่อคน จำหน้าได้นะครับแต่ชื่อไม่ได้ นะอันนี้ก็เลยแจ้งนักเรียน ตีกระตุ้นนะครับไม่ได้ตีแรงหรอก
อืม
เอาเรื่องนี้ผ่านไปนะครับเรื่องที่สองจะแจ้งให้ทราบ ในรายวิชาอาจารย์นะครับหน้าที่พลเมือง ข้อสอบนั้นเป็นอัตนัยล้วนนะครับให้นักเรียนค้นอินเทอร์เน็ต
อืม
เปิดหนังสือทำได้นะครับ
อืม
ข่าวดีนะครับ นะแต่ต้องทำให้ทันนะครับ นะท่านฝากเวลาสอบวิชาผมท่านเอา โทรศัพท์ออกมาได้เลย ท่านเอาหนังสือมาได้เลยเล่มไหนก็ได้ครับ
อืม
นะเอามาเปิด นะครับในเวลาที่กำหนดไว้นะครับคงก็ถามไม่มากแล้วแหละ ให้เรานั้นได้ตั้งใจ4ข้อ100คะแนนนะครับ ให้จำไว้ส่วนม.3 และม.6 เป็นแบบนะครับ Take Home Exam นะครับให้ทำที่วัด นะครับให้ทำที่วัด1วันเต็ม เช่นม.6 ให้วันนี้พรุ่งนี้ต้องส่ง มีเอามาแล้วตอนนี้ หาตัวไม่เจอ ส่วนม.3 เดี๋ยวกำลังคิดข้อสอบอยู่นะครับ เพราะว่าการออกข้อสอบจะต้องนั่งเงียบๆเราต้องใช้สมาธิในการคิด นะครับวันนี้ก็เลยฝากนักเรียนส่วนงานที่อาจารย์ให้ไปอาจารย์ยกเลิกนะครับสงสารลูกศิษย์
โอ้โห
เพราะบางลูกก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง
สาธุเลย เห็นไหม
นะผมก็เลยเปลี่ยนมาให้สอบ100คะแนนเต็ม นะครับเนื่องจากคะแนนเก็บในนั้นท่านไม่ยอมเก็บผมก็เลยต้องให้สอบ100นะครับคงไม่เหนือบ่ากว่าแรงนะครับทุกลูก ทำได้แน่นอนอันนี้ก็เลยแจ้งนะครับแล้วก็ส่วนของม.3 ม.6 ที่เกรดยังไม่ออกท่านอย่าไปหนักใจนะครับท่านเร่งสอบก่อน เร่งสอบเทอม6ให้เรียบร้อย นะม.6 เหมือนกัน เร่งสอบเทอม6ให้เรียบร้อย นะครับจากนั้นเรื่องเกรดเดี๋ยว ถ้าท่านผ่านแล้ว ทุกปีนี่เณรไม่ได้ไปตามเกรดนะครับอาจารย์เป็นคนขอเองอาจารย์เสาก็จะส่งมาทางแชท ทางไลน์ นะเวลาอาจารย์จะส่งเกรดท่านก็จะขอเกรดหน่อยครับ ถ้าในเณรไหนแกบอกก็ไม่ติดก็ได้ อันนี้ก็เลยแจ้งนักเรียน นะครับบางครั้งเห็นก็นั่งเครียด
อืม
ว่าเกรดวิชานี้ยังไม่ออก ถ้าท่านทำหน้าที่ของท่านเรียบร้อยแล้วหน้าที่ตามเกรดไม่ใช่หน้าที่ท่านนะครับ เป็นหน้าที่ของคุณครู โดยฝ่ายวิชาการท่านก็จะได้มีมาตรการเอง อันนี้ก็เลยแจ้งนักเรียนนะครับให้ได้รับทราบ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เท่าไหร่แล้วครับ 19 แล้ว
สูธุ
คงเจอกันอีกไม่กี่สัปดาห์ นะครับ อย่างเมื่อกี้โรงเรียนก็โทรไปวันนี้ปัจฉิมนิเทศที่วิทยาลัยการอาชีพ
อืม
วันที่ 9 ก็มอบประกาศนียบัตรปวส ปวช อาจารย์ก็ต้องไปชยันโตนั่นแหละ หารูป นะ แล้วก็เลยแจ้งเอาไว้นะครับว่า โรงเรียนอื่นๆอย่างตวแตนสิริก็มอบแล้ววันนี้เห็นแม่ก็ถ่ายรูปกับลูกอยู่ส่งมาให้ดู
อืม
นะส่งมาให้เราดูทำไมวะงง ว่าลูกจบม.6 แล้ว นะครับเขาก็ไปเรียนต่อแล้วก็เลยฝากนักเรียนนะครับ ทุกรูปให้ตั้งใจในการเรียนการศึกษาอย่าย่อท้อ
อืม
ต่อความยากลำบากนะครับ
ครับ
ถ้าข้อสอบยากหรือครูสอนยากนักเรียนคงไม่จบครับเขาจบมากี่รุ่นแล้ว หลายรุ่นแล้ว นะรุ่นก่อนก็จบ นะครับ จบเหมือนกันไม่ใช่ไม่จบ นะครับบางรูปก็จบชีวิตก็มี
<laughs>
นะครับ จบชีวิตในผ้าเหลือง
อืม
หมดบุญบวช อันนี้ก็เลยแจ้งนักเรียนให้ทราบนะครับในรายวิชาอาจารย์เนื้อหาที่ออกสอบออกตามที่สอนนะครับนะในหนังสือนั่นแหละให้ไปดูมานะครับอันนี้ก็เลยแจ้ง แต่สำคัญเราไม่อ่านหนังสือ ก็เลยให้สอบแบบ Open Book
อืม
Open Book นะครับโทรศัพท์เอาเข้าไหมดูก่อน อาจจะให้เข้าแต่หนังสือ
อืม
นะเอามาเปิดมีไหมดีไหมสิงห์ดงดี <laughs> แล้วก็ฝากนักเรียนนะครับนะอย่าไปถามพี่ม.6 นะ เข้า Google ไปไม่รู้อยู่ตรงไหนพี่ม.5 บอก <laughs> นะครับก็เลยแจ้งนักเรียนนี่เป็นข่าวดีนะครับเดี๋ยวนักเรียนจะเครียดก็เลยลดความเครียดลง
อืม ครับ
นะครับให้ใช้เครื่องมือสื่อสารเข้าห้องสอบได้เฉพาะวิชาอาจารย์นะครับนะซึ่ง
สาธุ
หวังว่าเรานั้นจะไม่ลืม นะครับไม่ต้องเอาเครื่องคิดเลขมานะครับไม่มี นะครับไม่มี นะ อะไรแจ้งไว้ นะม.อื่นไม่มีม.6 ออกข้อสอบแล้ววันนี้รับข้อสอบด้วยนะ หน้าที่เดี๋ยววัน ต่อไปจะออกวิชานะกระทู้ทำให้ นะส่วนม.3 วันนี้ไม่ทันนะครับออกข้อสอบไม่ทันมีเหตุสุดวิสัยนิดหนึ่ง นะครับเพราะว่า เมื่อเช้ามัวแต่รับสายอยู่ คุยนั่นคุยนี่นะโทรมาย้ำว่างานพรุ่งนี้อย่าลืมมาเทศให้ด้วยวันนั้นก็ได้วัน ก็เลย นะครับเนนบอกมีงานที่ไหน ไม่มาสอนเลยไปเทศนู่นเทศเสร็จ ไปเข้าปั๊มฉันกาแฟนอนเปิดแอร์ใช่ไหม มันก็ฝากนักเรียนนะครับงานตกลงมีไหม ไม่มี นะครับแล้วก็ ตอนนี้นะครับโรงเรียนนั้นเปิดรับสมัครนักเรียนแล้ว นะครับใครที่มีญาติพี่น้อง ที่เป็นสามเณรใจเพชร
อืม
สามเณรใจหิน
อืม
นะครับ อันนี้หัวเราะเลยเว้ยนะครับอยากจะบวชเรียน นะครับบวชเรียนนี่ก็สามารถมาสมัครเรียนได้ นะครับส่วนจะพักอยู่ที่ไหนขอแนะนำเอาวัดที่ท่านอยู่แล้วมีความสุขนะครับอยู่แล้วมันสบายตัว
อืม
อย่าหลวมตัว
อืม
นะครับอย่าหลวมตัว นะ เข้ามาถ้ำเสือ
อืม
นะครับ สบายแล้วเนาะแต่ก็ไม่มีใครอยากอยู่
อืม
นะครับถ้าพระอาจารย์ย้ายได้อาจารย์ก็จะย้ายเหมือนกันแหละ
อืม
อยากไปอยู่ป่าแล้วครับ
โอ้สาธุ
เด่นบอกหน้าตาวันนี้บอกจะไปอยู่ป่า
อืม
ป่าอะไรป่าหิมพานต์เนาะ
สาธุ
แล้วก็เลยฝากไว้นะครับเป็นห่วง ป่าไม่ครับ
เปล่าเปล่าเมซอน
โอ้โหอะไรไปอยู่ป่าไม่สอน นะครับก็เลยฝากนักเรียนไว้ม.3 อาจารย์ยอดเขาให้แจ้งเรียนต่อไม่เรียนต่อด้วยในกศศม.3 นะ นั่นแหละต้องถามเลยเดี๋ยวเท่าที่มีนี่แหละ นะครับ ม.3 มีอะไรติดขัดไหมครับ มีไหม ใครคิดว่ายังไม่จบรอบแรกยกมือดิ
อืม
เอาทำไมเยอะจังอ่ะ
มั่นใจ โอ้เยอะ
เฮ้ยมันเกินไป
ติดติด ติดอะไรติดรอติดมส
เร่งนะครับเร่งเลย
ติดศูนย์ฮะ ติดศูนย์
ตอนนี้นักเรียนจะนั่ง จะเดินจะนอนนี่ไม่ได้แล้วนะครับ ต้องรีบนะครับ มันอย่าประมาทนะครับ ใช่ไหมไปบอกแต่เด็กอย่าประมาทแบบนั้นแบบนี้ ให้ตั้งใจเป็นคนดีแล้วเรามานะครับฝากไว้ ช่วงนี้ เดี๋ยวบอกว่าเอ้าทำไมอาจารย์ไม่เห็นสอนเลยวันนั้น ช่วงนี้หนึ่งให้ส่งงาน สองให้ถามคะแนนคะแนนอาจารย์บอกไว้เลยนะครับ มีไม่ถึงนี่หรอกไม่ถึง5หรอก นะไม่ต้องมาถาม ไม่เป็นไรสอบเอาแค่นั้นแหละไม่ยากหรอก ก็เลยฝากนักเรียนวันนี้ถือโอกาสพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้มา พฤหัสถือว่ายาวเลย จะแวะมาบ้างสถานการณ์ที่มาก็รอนักเรียนแบบได้เซ็นเอกสารต่างๆนะครับก็เลยแจ้งไว้
อืม
ใครมีอะไรสงสัยนะครับเกี่ยวกับโดยเฉพาะพี่ม.3 ม.6 มีไหมครับ ตบยุงเข้าไปแล้ว ไม่มี
<laughs> พี่ม.6มีอะไรไหมครับ
ม.1 มีอะไรสงสัยไหม
โนอ๋อ
เข้าใจดีเนาะดูหน้าตาแต่ละรูป
สองรูปไม่มาเนาะ
เฮ้ยอะไรแดงนะ อะไรนะ เวอร์ นี่นะไม่เออเวอร์กับเออเหมือนกันไหม
อาจารย์ครับ
คล้ายๆกันเนาะอาการ
อาจารย์ครับ มีข้อสงสัยตรงที่เรื่องอนุสรณ์ครับผม
อ๋อ
เอาอนุสรณ์มีอะไรครับ
มีบางรูปเขาก็
อนุสรณ์
ไม่มีเงินครับ
ไม่มีเงิน
อืม
ทำไมยากจนแบบนี้วะ
<laughs>
เอาง่ายๆมีเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนั่นแหละ
อืม ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องซีเรียส
นะไปคุยกันเองนะ อาจารย์เอาถ้าเกิดสมมติเราตั้งไว้ รูปละ300
อืม
เดี๋ยวดูดิ
<laughs>
รุ่นก่อนรูปละ1,000
นูเป็นหมูนูเขาได้พัดลมได้
500 1,100 1,100ไหวไหมไม่ไหวขยับลงมา 900 800 700แต่สิ่งที่อาจารย์จะบอกนะครับว่าท่านอยากจะให้อะไรโรงเรียน
อืม อืม
นี่แบบนี้นี่อาจารย์รับเงินมาอาจารย์ติดเลยครับเรียบร้อยหมดเลย
นั่นแหละ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยพัดลมเนี่ยเห็นไหมน่ะ
จบ
รุ่นพี่ อยากฝากให้รุ่นน้อง
ท่านจะทำอะไร ให้อาจารย์เดินมาแล้วโอ้คิดถึงนนทพัฒน์ชื่นชมนะโอ้นี่พัดลมรุ่นเขาแล้ว
อืม
ทำอะไร
มีชื่อไว้อยู่นะ ซื้อน้ำปานะถวาย
ไม่ ทำอย่างไรครับอันไหนที่เห็นว่ามันขาดมันเกินอ่ะว่ามันขาดในโรงเรียนอ่ะ
ที่ระลึก ที่ระลึกศิษย์เก่านะครับเนี่ยม .3 ม.6
น่า
รุ่นปี 2563
เอา เดี๋ยวตอนแรกนับเก็บกันเท่าไหร่
1,000ครับ
ไม่มีตรงไหนไม่มีดูดิยกมือ ไหนไม่มี
เงิน1,000
มีอยู่เดี๋ยวบอกเจ้าว่าให้
อืม
อันนี้ก็มีอยู่ไม่อยากหลวงพ่อนะอาจารย์สายตรงไปเลยครับฮอตไลน์ไปเลย
เวลาเติมยังมีเลยเนาะ
เอา หนึ่งนักเรียนต้องไปดูว่าอนุสรณ์ปีนี้จะซื้ออะไรให้โรงเรียน อย่าบอกนะซื้อกระติกน้ำแข็ง
<laughs> ตู้เย็นนะ
เอาหนึ่งก่อนครับเราจะทำอะไรให้โรงเรียน ซื้ออะไร
กวาดวัด
เอา เมื่อเรารู้ว่าจะซื้ออะไรแล้วสองเราไปดูว่าจำนวนเงินเท่าไหร่ และสามนำจำนวนนักเรียนนั้นมาเฉลี่ยกัน
ครับ
อย่าทำอะไรเกินตัวครับ
อืม
แล้วจะลำบาก
น้อยทำรังจะพอตัว
อาจารย์สอนลูกศิษย์ว่าขอให้เป็นตัวของตัวเอง รุ่นนี้เขาได้นั้นอันนี้ไม่ต้องอยากตามเขา นะม.6 ล่ะ รูปเดียวนะ ได้ปรึกษาน้องไหมเนี่ย ปรึกษาหารือกันครับทำอะไรก็ได้ให้นักเรียนนั้นมันทำแล้วมันสบายใจ
อืม
นะครับช่วงนี้หายากนะครับตัวงอน่ะ
เงิน <laughs> สาธุ
หายากนะ อาจารย์เราก็เลยตั้งเป็นคำกลอนว่าเงินทองเป็นของนอกกาย นะครับไม่ตายก็หาเกือบตายนั่นแหละ
<laughs>
นะ แล้วก็ขอชื่นชม นะครับเนน ไม่เอ่ยชื่อก็แล้วกัน นะที่เห็นทำคุณงามความดีนะครับเกือบทุกวัดนั่นแหละ อาจารย์อาจจะไปไม่ทั่วถึง นะครับอย่างวัดพันษีมาก็ขยันนะขึ้นต้นมะพร้าวบ้างขึ้นต้นหมากบ้างเอา
อืม
ตัดต้นกล้วยแบกนั่นแบกนี้ นะครับดีน้องเหล็กก็แบกจอบรอบวัด
อืม
นะครับ
อย่าหัวเราะเขาสิ
ขุดดงขุดดินนะครับดีนะครับแถว
ทำความดี
ตำบลกุดหวายก็เห็นประพฤติปฏิบัติถือมงถือไม้ถือบาตร นะครับอย่าจีวรขาดบาตรกระเด็นก็พอ
<laughs> อย่าตึกใจตึกใจตึกใจ
นะ ระวังวัวเขาอ่อนนะครับระวังวัวเขาอ่อน
เออตึกใจตึกใจตึกใจ
นะ
เออ
นะครับส่วนน้องครูน้อย นี่ก็เห็นอยู่ เห็นหลวงพ่อโพสก็แอบดูอยู่ ก็ยิ้มนะครับโอ้เห็นนั่งกันเยอะแยะมากมาย นะครับส่วนวัดละแงก็ หันไปเอาเรานั่งอยู่องค์เดียวนี่หว่า <laughs> นะแล้วก็ฝาก นะครับฝากกันไว้
เออ ตะวันชาติมนตรีเหรอ
ให้ตั้งใจ นะครับ นะให้ตั้งใจ มีอะไรเราก็ คุยกันเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องไปกลัว ไม่ต้องไปกลัวอายครูไม่รู้ อายภรรยาไม่มีลูกใช่ไหม อายครูไม่รู้วิชาอายภรรยาไม่มีลูกนะครับ อายไหมภรรยาอายไหม ปิดไฟใช่ไหม
เอ้ยเหรอ
ไม่อายนี่ห้ามอาย
เอ้ย
นั้นฝากเราไว้นะครับว่าให้ตั้งใจ
โดนเลยเนี่ยเห็นไหมโดนเลยอ่ะ
แล้วก็เรื่องอื่นๆนักเรียนไม่ต้องไปหนักใจ
อืม
นะครับ มีอยู่3คาถานะเอา
อืม
พนมมือขึ้นถามว่าคาถาคลายทุกข์ซะหน่อย
อืมหายทุกข์เลย
นะครับเอาไปใช้ต่อได้นะครับไม่สงวนลิขสิทธิ์ไว้ เวลามีทุกข์ถ้าไม่พูดออกเสียงดังก็ให้พูดอยู่ในใจ นะครับ ว่าตามเฮ้ย
เคย
เฮ้ย
เคย
มันไม่มีใครดีกว่าใครหรอก
มันไม่มีใครดีกว่าใครหรอก
มันก็พอๆกันนั่นแหละ
มันก็พอๆกันนั่นแหละ เฮ้ย
อะไรจะเกิดก็เกิด
อะไรจะเกิดก็เกิด
เป็นไงเป็นกันวะ
เป็นไงเป็นกันวะ
อีกรอบหนึ่งนะครับเฮ้ย
เฮ้ย
มันไม่มีใครดีกว่าใครหรอก
มันไม่มีใครดีกว่าใครหรอก
มันก็พอๆกันนั่นแหละ
มันก็พอๆกันนั่นแหละ เฮ้ย
อะไรจะเกิดก็เกิด
อะไรจะเกิดก็เกิด
เป็นไงเป็นกันวะ
เป็นไงเป็นกันวะ
แต่นี้ต่อไป
แต่นี้ต่อไป
เชิญว่าเอาเอง เอาได้ลองดูดิ
เฮ้ย
เอา1 2 3
เฮ้ย มัน ใครดีดีกว่าใครหรอก
เนี่ยหันมานี่ดิไม่มีใครดีกว่าใครหรอก <laughs> ให้หันไปข้างหน้านู่นไม่จะเล่นอะไรเฮ้ยมันไม่มีใครดีกว่าใครหรอก เอาใหม่1 2 3เฮ้ย
เฮ้ย มันไม่มีใครดีกว่าใครหรอก
มันไม่มี
หืม
มันก็
ก็พอประกันนั่นแหละ เฮ้ย
อะไร
ใครจะเกิด ก็เกิดเป็นไงก็เป็นยังไงก็เป็นกันวะ
ท่องไว้นะครับ สามสิ่งนี้อ้าวทั้งหมดยืดตัวตรง อ้าวพนมมือก่อนจะจบเดี๋ยวจะฝากธรรมะ นะครับ ให้เรานั้นได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ เป็นคำกรอนสอนใจ ให้ลูกพระลูกเณรนั้นได้ตื่น ตัว ก้าวหน้า นะครับเดินตามรอยบาทพระศาสดานี่คือ จรรยาจริยาของเราชาวพุทธบุตร เป็นบุตรของพุทธเจ้านะครับ ตื่นตัว ตื่นตัวว่องไวเห็นไหมต้องตื่นตัวว่องไวก้าวหน้าเดินตามรอยพระศาสดา ว่าตามสิ่งใดยาก
สิ่งใดยาก
ทำมากๆมันก็ง่าย
ทำมากๆมันก็ง่าย
ฝึกจึงได้
ฝึกจึงได้
ทำจึงเป็น
ทำจึงเป็น
จึงจะเห็น
จึงจะเห็น
ความสำเร็จ
ความสำเร็จ
นะครับฝากไว้นะครับให้เรานั้นได้น้อมนำไปประพฤตินำไปปฏิบัตินะครับในสารธรรมที่มอบให้ ไม่ใช่พูดแล้วทิ้งนะครับให้ตั้งใจ อย่างเช่นติดศูนย์ติดรอ10ตัว5ตัวก็สิ่งใดยากทำมากๆมันก็ง่ายครับ
ง่าย ให้กำลังใจ
ตามแก้เลยครับครูใจอ่อนทุกคนนะครับครูหัวใจไม่ได้ทำด้วยหินนะครับไม่มีครูไหนใจดำอำมหิต คนไหนอะ ไม่ใช่หรอกถ้าเราสัมผัสกับอาจารย์ดีๆแล้วเราจะรู้ว่าอาจารย์อบอุ่น
อืม
นะครับ นะ เรื่องเรียนอาจารย์ค่อนข้างจะเน้นนะครับเรื่องอื่นไม่เท่าไหร่อ้าวมีอะไรถามไหมครับม.1 วิชาอะไรตอนบ่าย ครูว่าไง ไม่ชาติม.2คุณครูว่าไง ไม่อยู่ โอ้กลับไปวัดกวาดศาลาดีกว่ามั้ง เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น วันนี้นักเรียนมาป่ะ โอ้ ดีเนาะ
อืม
โอ้นักเรียนไปอะไรปรับเปลี่ยนพฤตินิสัยใช่ไหม ครับภาษา
อืมสี่
ชาวคุมประพฤตินะครับเขาเรียกปรับเปลี่ยนพฤตินิสัย
อื ม อืม
นะ
อืม
ม.3 ครับ
หน้าที่พลเมืองครับ
หน้าที่เป็นยังไงครับพบกันบ้างไหม
ไม่ค่อย
ไม่พบแล้วจะเสียใจนะ
อืม
พบไหมวันนี้ พบก็นั่งอยู่มาหินดอดนี่แหละ
อืม
สักเล็กน้อยเนาะ โอเคครับม.ปลายครับม.5 ครูว่าไง อ๋อ ครู ทะเลาะบ่ โอ้ยว่าสั้นเลยนะม.6
อืม
และม.4
กิจเสริมครับ
โอเคนะครับเอาวันนี้นักเรียนนั่งตัวตรงครับ แถวไหนเงียบก่อนจะให้ไปก่อน นั่งตัวตรง เป็นแถวนะไม่ต้องหลับตาครับนั่งให้สงบ สงบจิตสงบใจ
เอา เอา
ยืดตัวตรงเนนเขตใช่ไหมชื่อเนนเขตเหรอ ชื่อเนนอะไร เขต อันนี้เหรอ เนนฟัก ตาเขียวไปเลยวะ อ๋อทะเลาะวิวาท ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จับสึกแล้วโอ้ โหดเนาะ เรื่องจับเด็กแต่อย่าไปจับเลยครับ มันเป็นหน้าที่ตำรวจครับ
อืม
พออ้าวยืดตัวตรงอ้าวมที่เรียบร้อยที่สุดคือม.3 นะครับ นิมนต์ม.3 ครับลุกขึ้นยืนลูกที่สองเก็บเสื่อพร้อมหันมายิ้มให้อาจารย์
ขอบคุณครับอาจารย์
ม.ปลายครับ ไม่ไปหรือไง อ้าวลูกที่สองเก็บครับ เนื่องจากลูกช้า ม.2 ครับ ลูกที่หนึ่งเก็บเสื่อครับ หันมายิ้มให้อาจารย์
อืม
ลุกครับ รูปที่สามเก็บเสื่อครับเพราะไปเขี่ยรูปอื่น
<laughs> ตวัดชาติมนตรี
ลุกครับ
<laughs> สงสัยรีบถาม
รูปที่หนึ่งเก็บเสื่อครับมันนั่งเกานั่นเกานี่อยู่ โอเคนะครับ
ครับ วิธีปริยัติของเราก็มาถึง ใกล้จะสอบแล้วครับ ขออนุโมทนากับท่าน พระอาจารย์พระมหาสุรเดชนะครับสุทธิเมธีเปลี่ยนธรรมสามประโยคครับ
ความ
เจ้าวาดวัดระแงงนะครับ
สิ่งที่ต้องมีคือมาม่า
<laughs> ท่านศึกษาปริญญาโท
คือความเร็ว
กำลังศึกษาปริญญาโทอยู่ ขออนุโมทนากับพระเดชพระคุณท่านด้วย
สิ่งที่เราต้องลืม สิ่งที่เราต้องเอาพูดนี่เอาจารย์ตัวมาเขาว่าอะไรสามคำเมื่อกี้เอาพูด 1 2 3สิ่งที่เราต้อง
ไม่
ต้องทำ
คือความดี
สิ่งที่เราต้องมีคือ
มี
สิ่งที่เราต้องประพฤติคือ
ศีลธรรม
ฉันแรง
เราต้องจดจำคือ
บุญคุณ
ฉันแรง
อะไรอีก
สิ่งที่เราต้องเพิ่มพูนคือ
คืออะไร
สติปัญญา
โอ้ตั้งใจ
สิ่งที่
พอได้
นะ
เราต้องพัฒนาคือจิตใจ
จิตใจแล้วเคยพัฒนาไหม
ยื
เคย
ยังไง
เช่น
ช่วยจาน
ช่วยทำอะไร
ช่วยทำอะไร
กวด
กวดหยังกวดน่ะ
หันหากองนู้น
กวาดอะไรไปแล้ว <laughs> โมทนาด้วยครับ สิ่งที่จะต้องทำคือ
สิ่งที่เราต้องทำคือความดีสิ่งที่เราต้องมี
ดีสิ่งที่เรา มี
คือศีลธรรมสิ่งที่เราต้อง
ทำ จดจำ
คือบุญคุณสิ่งที่เราต้องเพิ่มพูนคือสติปัญญาสิ่งที่เราต้องพัฒนาคือจิตใจ
สาธุ
พร้อมแล้วกราบ
อนุโมทนามิด้วยกันแล้วกัน